เอาละไอ้เป็นพรรคการเมืองมันลงได้ก็ต้องลงได้ทุกที่แต่ถามผมมาถามว่าภูมิใจไทยเจาะในกรณีภาคใต้ไหมผมว่าเจาะ
โอ้
เพราะ
ตั้งใจ
ไม่แต่อีสานเนี่ย
ภาคใต้นี่ขอโทษนะถ้าเป็นคนอื่นมานี่โอ้โหบางพรรคนี่ดิ้นไม่รู้จะดิ้นยังไงรอบนี้ขอโทษก็ดิ้นนะแต่สู้พี่หนูไหวเปล่า
โอ้โดนแน่นอนนะ
เออ
รอบที่แล้วเขาก็เจาะไปแล้ว
ประชาธิปัตย์นี่ เดี๋ยวคุณไม่ได้อ่านข่าววันจันทร์เนี่ยคุณไม่ได้ดูฉากร้องไห้นี่กลับมาหาลูกหลาน
คุณจุรินทร์ร้องไห้เหรอ
ใช่ใช่ค่ะ
กลับมาหาลูกหลานนะก็เป็นลูกหลาน
จริงว่า
ใช่ค่ะที่บอกว่าช่วงนี้คนเสียงสั่นเครือกันเยอะ
โอ้โห เสียงแบบ
เดี๋ยวถึงเวลาหาเสียงเลือกเราเถอะยังได้ประยุทธ์เป็นนายกอยู่
ก็เนี่ย
แล้วตัวเองจะได้เป็นแคนดิเดตนายกว่าวะ
ไม่คุณดูเลยความมันของธนากรอยู่ตรงนี้ไงธนากรเนี่ยขนาดก่อนจะไปเนี่ยฝากประเด็นสุดท้าย
จุรินทร์น่ะ นะ
คนใต้รักนายกอ้าวประชาธิปัตย์ปาดเหงื่อเลยไว้คราวนี้
นี่ นะ
เห็นไหมธนากรนี่ไม่ใช่เล่นๆ
เออ
หาก็ลองดูฮะ
เออ
อันนี้จริงไม่จริงไม่รู้นะแต่ท่านเนี้ยเขียนแบบนี้บอกว่าพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยเหมือนหนังสือธรรมะ แต่พอเปิดออกมาแล้วข้างในเป็นหนังสือโป๊
ไป
ไม่ใช่ประเด็นคือคนจะยังเอาอยู่หรือเปล่าเพราะว่ามันถือไปไหนก็ได้ไง
นั่นแหละ ใช่ไหม
อ่ะมาดูข่าวนายกหนูเนี่ย
นะ
อ่ะ
นายกหนูว่าไง
มีต่อเนื่องไงเพราะว่าเขาลงพื้นที่ไป
อืม
ภาคใต้แล้วเขาก็จะไปเจาะภาคอีสานด้วยสำหรับพรรคภูมิใจไทยเพราะว่าเมื่อคืนนี้คุณทักษิณก็มีการบอกว่าภูมิใจไทยเนี่ยเจาะพื้นที่ภาคอีสานแต่ทำไม่ได้เพราะเพื่อไทยมีความแข็งแรงในพื้นที่
อืม อืม
คุณอนุทินก็เลยบอกว่าท่านพูดแบบนั้นเหรอผมไม่ได้ทราบรายละเอียดยืนยันนะว่าเราไม่ได้พยายามเจาะพื้นที่ใครเราทำหน้าที่พรรคการเมืองไปใต้ก็ไปไปเหนือก็ไปในกทมแม้ไม่มีฐานเสียงก็พยายามอยู่เราเป็นพรรคการเมืองต้องนำเสนอให้มากที่สุด ยิ่งเป็นสูตรหารร้อยก็ต้องส่งสมัครสสผู้สมัครสสทุกเขตมากหน่อยย้ำว่าทำหน้าที่พรรคการเมืองนะ
นะฮะ
นะครับ
ใช่ไหม
ใช่
แต่พี่หนูพูดอย่างนี้ก็ถูกนะ
น่าสนใจน่าสนใจ
มันก็เป็นหน้าที่ของพรรคการเมืองที่จะต้องไปลงอ่ะ
แต่มัน
ไปที่ไหน
ใช่ไหม
ประเด็นมันตรงนี้ไงมันเป็นอีกครั้งหนึ่งที่
ก็ได้
ข้อความต่างๆที่คุณอนุทินออกมาเนี่ยมันชัดขึ้น เพราะใช้อธิบายแล้วไงว่ายิ่งเป็นสูตรหารร้อยก็ต้องส่งผู้สมัครสสทุกเขตมากหน่อยคือจริงๆคือโยนไหมว่าเนี่ยที่ตัวเองต้องทำงานหนักเนี่ยเพราะมันเป็นสูตรหารร้อย
เพราะมันสูตรหารร้อยและสูตรหารร้อยก็หมายความว่ามันมีโอกาสที่จะได้ปาร์ตี้ลิสต์ใช่ไหม
ใช่ก็ถ้าเกิดคนเขารักมากเขาก็โหวต2ใบอ่ะ
เพราะฉะนั้นก็ต้องส่งให้เยอะไม่กวาดคะแนน ใช่ไง
ใช่ไหมแต่ถ้าเกิดไม่มีในพื้นที่เลย ความเป็นไปได้ในการโหวต2ใบมันก็อาจจะไม่มากไง
ใช่
ฉะนั้นเขาก็ต้องลงให้ได้เยอะที่สุดเพราะว่าเกมนี้มันเป็นเกมที่
อืม
ถ้าได้เยอะก็ได้ลุ้นไปเลยหมายความนับ2เท่าถูกไหม
นะ
มันนับทั้งสสเขตแล้วก็นับสสปาร์ตี้ลิสต์บวกเข้าไปคือมันเป็น
ใช่ไหม
extra ถ้าทำงานหนักก็ได้เยอะ
อืม
นะ
ถูกไหมคือคุณอนุทินก็บอกประมาณนั้นนะ
อ่าฮะ
ก็คือจริงๆแล้วถ้าทำพื้นที่หรือลงพื้นที่หรือมีตัวผู้สมัครที่สามารถดึงดูดคนให้มาลงคะแนนเสียงได้ก็เป็นสิทธิ์ของ
ใช่ไหม
ก็
ใช่
พรรคการเมือง
เป็นสิทธิ์ได้อยู่แล้วถูกไหมล่ะ
อืม
คือยังไงก็ได้2เท่า
ใช่
อืม
ถูกไหมคือถ้าชนะพื้นที่ด้วยได้พื้นที่
นะฮะ นะ
ต่อให้ไม่ชนะพื้นที่คนเห็นว่าพยายามได้ปาร์ตี้ลิสต์อีก
ก็ได้ปาร์ตี้ลิสต์ไป
อืม
ใช่ไหมคนอาจจะเห็นใจ ใช่ไหม
ใช่ไหม
ยิ่งมีกัญชาหลังบ้านแล้วอะไรอย่าง
ค่ะ
นะ
งี้ก็อาจจะ
แต่สิ่งที่น่าสนใจต่อเรื่องประเด็นนี้ก็คือ
เห็นใจ
เอาละไอ้เป็นพรรคการเมืองมันลงได้ก็ต้องลงได้ทุกที่แต่ถามผมมาถามว่าภูมิใจไทยเจาะในกรณีภาคใต้ไหมผมว่าเจาะ
โอ้
ตั้งใจ
เพราะภาคใต้นี่ขอโทษนะถ้าเป็นคนอื่นมานี่โอ้โหบางพรรคนี่ดิ้นไม่รู้จะดิ้นยังไงรอบนี้ขอโทษก็ดิ้นนะแต่สู้พี่หนูไหวเปล่า
ไม่แต่อีสานเนี่ย โอ้เดี๋ยวว่าแน่นอนนะ
เออ
รอบที่แล้วเขาก็จ่อไปแล้วอ่ะ
ประชาธิปัตย์นี่ เดี๋ยวคุณไม่ได้อ่านข่าววันจันทร์เนี่ยคุณไม่ได้ดูฉากร้องไห้นี่กลับมาหาลูกหลาน
คุณจุรินทร์ร้องไห้เหรอ
ใช่ใช่ค่ะ
กลับมาหาลูกหลานนะก็เป็นลูกหลาน
จริงว่า
ใช่ค่ะที่บอกว่าช่วงนี้คนเสียงสั่นเครือกันเยอะ
โอ้โห เสียงแบบ
เดี๋ยวถึงเวลาหาเสียงเลือกเราเถอะยังได้ประยุทธ์เป็นนายก
ก็เนี่ย
แล้วตัวเองจะได้เป็นแคนดิเดตนายกว่าวะ
ไม่คุณดูเลยความมันของธนากรอยู่ตรงนี้ไงธนากรเนี่ยขนาดก่อนจะไปเนี่ยฝากประเด็นสุดท้าย
จุรินทร์น่ะ นะ
คนใต้รักนายกอ้าวประชาธิปัตย์ปาดเหงื่อเลยไว้คราวนี้
นี่ นะ
เห็นไหมธนากรนี่ไม่ใช่เล่น
เออ
หาก็ลองดูฮะ
เออ แต่ว่ามีพรรคอีกพรรคหนึ่ง
ยังมีอีกเหรอ
สร้างอนาคตไทยเขาบอกว่าเขาจะรุก
เอ๊ะพรรคไหน
คุณนิพิษมีการปรามาสว่าตลาดใต้เริ่มวายแล้วเพราะพรรคเราดีที่สุดพูดในทำนอง
อ๋อ
นี่
นี้เพราะว่าคุณนิพิษเองก็ทางใต้เหมือนกันเนาะ
นะ แต่ผมชอบอันหนึ่งอะมีคนขออภัยนะผมจำไม่ได้มีคนเขียนเนี่ยก็เป็นอดีตคนที่อยู่ในแวดวงการเมืองเนี่ยแกถ่ายรูปกับคุณนิพิษ และแกบอกว่าเนี่ยเพิ่งไปคุยกับคุณนิพิษมา อันนี้จริงไม่จริงไม่รู้นะแต่ท่านเนี้ยเขียนแบบนี้บอกว่าพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยเหมือนหนังสือธรรมะ แต่พอเปิดออกมาแล้วข้างในเป็นหนังสือโป๊
ไว้
ไม่ใช่ประเด็นคือคนจะยังเอาอยู่หรือเปล่าเพราะว่ามันถือไปไหนก็ได้ไง
นั่นแหละ ใช่ไหม
แต่ประชาธิปัตย์เองอย่างคุณพิมรพีพันวิชาติกุลนะคะสสบัญชีรายชื่อประชาธิปัตย์คือก็เนี่ยโต้กันไปโต้กันมาอยู่แบบเนี้ยคุณสฤษดิ์พงษ์เกี่ยวข้องสสกระบี่ภูมิใจไทยที่บอกว่าสสประเภทเสาไฟฟ้ายากจะอยู่ได้ซึ่งกระทบชิ่งมาที่สสภาคใต้พรรคประชาธิปัตย์คุณพิมรพีก็เลยโต้ว่ายอมรับนะว่าเป็นสสเสาไฟฟ้าเพราะตลอดการทำงานที่ผ่านมานำไฟส่องสว่างไปให้ประชาชนค่ะ
ยังไง ครับ
โอ้โห
นั่นยังไง
มาอย่างนี้
เสา
เจอหนังสือธรรมะเข้าไป
แล้ว <laughs> เปิดไส้ในเป็นหนังสือโป๊จ้า
นำเสาไฟฟ้าปักขึ้นไป
โอ้ย
สว่างเลยจ้า
ที่แผ่นดินเสมอได้รัฐบาลประชาธิปัตย์ลากเสาไฟฟ้าพาดเสาไปดับตะเกียงกระป๋องที่เกาะลันตานำไฟฟ้าแสงอาทิตย์ไปเกาะฮังเกาะปอและจะลากไฟฟ้าจากแผ่นดินข้ามทะเลข้ามเขาไปยังที่ต่างๆทำลายความมืดมิด
เดี๋ยวนะฮะ อันนี้ความหมายคืออันนี้เป็นผลงานของคุณหรือว่าคุณกำลังจะบอกว่าในทางอุดมการณ์คุณจะไปชนะในพื้นที่เหล่านี้ขอโทษครับกูงงนะ
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวขอโทษครับผมนึกว่าการไฟฟ้าภูมิภาค
คือตัวเองเป็นเสาไฟฟ้าที่ ก็ผมคิดว่ามันเป็นหน้าที่ของเสาไฟฟ้าไอการไฟฟ้าป่ะและไอคนที่ดูแลกระทรวงพลังงานที่ทำสิ่งนี้คือใครมันก็คือ ท่านสุพัฒนพงษ์ไง
ไม่อันนี้
ค่ะ
นี่ปชป.นี่มาจากไหนเนี่ย
ก็อาจจะเป็นนิพนธ์การไฟฟ้าภูมิภาคน่าจะอยู่กับ
อ๋อท้องถิ่นใช่ไหม
น่าจะอยู่มหาไทยนะฮะ
มหาดไทย อ๋
อ๋อ
แต่ฮามากนะคือพาไปเสาไฟฟ้าก็เลยตามด้วยประเด็น
อค่ะ เป็น
เดี๋ยวขอโทษนะฮะคุณเป็นฝ่ายค้านมาไม่รู้กี่ปีได้เป็นรัฐบาลมา3
ไฟฟ้าซะเลย
ปีกว่าทำได้อย่างเดียว้คือ
โอ
ลากเสาไฟฟ้า
ลากตะเกียงกระป๋องไว้
นี่แล้วยังมี <laughs> และยังมีใครก็ตามที่เข้าสู่สนามแล้วเล่นตุกติกรุกล้ำที่หลวงเอาเปรียบคนจนโกหกใส่ร้ายหลอกลวงบิดเบือนความจริงสร้างความมืดมิดบนแผ่นดินจะต้องรับผิดชอบทั้งทางกฎหมายและกฎแห่งกรรมระวังจะโดนพระแม่ธรณีสูบนะคะ
น่ารัก นั่นตามพระแม่ธรณีมาช่วยแล้ว
โอ้โห
โอ้วาทกรรม
นะฮะ
แต่ว่าจริงๆก็ต้องเข้าใจนะเพราะว่าถ้าเท่าที่ดูเนี่ยนะครับถ้าจำไม่ผิดเนี่ย นะครับครอบครัวนะครับพันวิชาติกุลนี้ก็เป็นสสกระบี่เก่า
อืม
ใช่ใช่
นะคุณพิเชษ
ใช่
ทำปาล์มใช่ไหมทำโรงแรมทำปาล์มทำอะไรเงี้ย
ใช่ไหม คุณพิเชษดังนั้นก็
ใช่
นี่คือลงไปถึงกระบี่ก็ต้องเอาเสาไฟฟ้ามาฟาดซะหน่อย
นะ
นะครับ
นะ
โดนปรามาสไงว่าเป็นเสาไฟฟ้า
แล้วสรุปแกแซวใครเนี่ยแกแซะใครเนี่ย
ไม่
คุณ
แซะ
สฤษ
คุณคือพูดง่ายๆสสภูมิใจไทยเขาแซวว่าเฮ้ยประชาธิปัตย์เนี่ยเมื่อก่อนสสเสาไฟฟ้าคือยังไงก็ได้เนี่ย
ดิ์พงษ์ ยังไงก็ได้
จะเอาเสาไฟฟ้าลงก็ได้เนี่ยเดี๋ยวหมดยุคแล้ว
วันนี้ไม่ใช่แล้ว
โอ้แต่วันนั้นคุณจุรินทร์บอกว่า
หมดยุคแล้ว
นะฮะ
ไม่ได้แล้วนะเป็นเสาไฟฟ้าเนี่ยต้องลงพื้นที่ทำประโยชน์ให้
นะฮะ นะแต่
ช่วงนี้ก็ต้อง
ประชาชน
สสก็ดันออกมาโต้โดยบอกว่าเป็นอยู่จริง
5G ยอมเป็น
นะ ยอมเป็น
จะได้ให้ประชาชนสว่างไสว
นะ อะไรนะ
อ่ะ
ไฟกระป๋องเหรอ
ไม่ใช่บอกว่าดีกว่าลากไฟกระป๋องไงไปดับกระตะเกียงกระป๋อง
อ๋อ
ปิดท้ายกันที่เรื่องของสถานการณ์ภาคใต้หน่อยแล้วกันนะคะเกิดเหตุระเบิดในพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้กว่า 17 จุดนะคะ
อ่ะ นี่แหละเรื่องใหญ่
ทำให้มีผู้บาดเจ็บแล้วก็ มีร้านสะดวกซื้อปั๊มน้ำมันทรัพย์สินได้รับความเสียหาย
นะครับโดยทางตำรวจนะฮะพลตรีปราโมทนะครับพรหมอินทร์รองผู้อำนวยการ
ค่ะ
รักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้านะครับเปิดเผยนะฮะว่าพลโทเกรียงไกรศรีรักษ์แม่ทัพภาค 4 และผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 สั่งการให้หน่วยเฉพาะกิจประจำพื้นที่เข้าควบคุมสถานการณ์และควบคุมเพลิงให้สงบนะฮะปัจจุบันสามารถควบคุมสถานการณ์เรียบร้อยอยู่ระหว่างการเข้าตรวจสอบพื้นที่และเก็บรวบรวมวัตถุพยานเพื่อนำไปสู่การคลี่คลายและใช้มาตรการทางกฎหมายไปนะครับ
ค่ะแล้วก็ มีการพูดถึงพลตำรวจ พลโทปราโมทใช่ไหมคะมีการพูดถึงพลตรีปราโมทขออภัยตอบบอกว่าเมื่อถามว่าการก่อเหตุเกี่ยวกับว่าช่วงนี้เป็นช่วงปลายสมัยรัฐบาลหรือไม่พลตรีปราโมทบอกว่ามีโอกาสเป็นไปได้เพื่อทำลายเสถียรภาพรัฐบาลเนื่องจากพื้นที่ภาคใต้เป็นพื้นที่ล่อแหลมแต่ว่าตอนนี้ยังสรุปไม่ได้ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมาจากปัจจัยอะไรแต่ว่าทางนายกรัฐมนตรีค่ะโดยคุณธนกรก็มีการพูดว่านายกก็ประณามผู้ก่อเหตุกำชับเจ้าหน้าที่ให้เร่งสอบสวนหาสาเหตุแล้วก็แรงจูงใจอยู่นะคะให้ฝ่ายความมั่นคงดูอยู่แต่ประเด็นที่เกิดขึ้นวันนี้อยู่ที่ผบ.ทบ.นะคะพลเอกณรงค์พันธ์จิตแก้วแท้ผบ.ทบ.ในตอนหนึ่งเนี่ยมีการกล่าวถึงสถานการณ์บ้านเมืองในภาพรวมว่าสถานการณ์ปกติค่ะประเทศไทยก็เห็นอยู่แล้วว่าอยู่ร่มเย็นเป็นสุขมีความสุขสบายนักท่องเที่ยวก็มาสถานการณ์อะไรก็ดีอยู่แล้ว
อืม อืม
บ้านเมืองสงบเรียบร้อยคือสิ่งที่สำคัญขอให้ทุกคนมุ่งไปสู่การทำมาหาเลี้ยงชีพตัวเองให้ดีที่สุดอย่าคาดการณ์เราต้องภาวนาให้ประเทศชาติมีแต่ความสุขคือให้คิดบวก
ฮะ
think positive สำหรับประเทศชาติและประชาชน
เดี๋ยว โทษนะครับไอ้ทำมาหากินก็ทำกันอยู่แล้วฮะแต่ไปไหนมาไหนกูจะเดินระเบิดในปั๊มน้ำมันหรือในเซเว่นหรือเปล่าเนี่ยอันนี้มันไม่สุขนะครับ แล้วคุณกำลังจะบอกว่าอะไรฮะให้เราทำตัวมีแต่ความสุขและหน้าที่ของท่านที่จะรักษาความปลอดภัยของชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนอยู่ตรงไหนอะ
คือตอนนี้มัน
แล้วทหารก็ไม่ต้องมีแล้วมั้งพูดแบบนี้
มีคำถามใหม่ๆขึ้นมาด้วยใช่ไหมครับว่า pattern ของการก่อการร้ายรอบใหม่เนี่ย
อืม
อืม
มันต่างจากเดิมใช่ไหมครับมันไม่ได้เน้นที่สถานที่ราชการใช่ไหมครับ
อ่า
หรือตลาดใช่ไหมครับมันไปเป็นที่ปั๊มหรือเปล่า
เน้นทำลายทรัพย์สินประชาชนซึ่งเป็น พื้นที่สาธารณะและสำคัญนะพี่ใช่ไหม
อันนี้เนี่ยก็น่ากังวลอยู่
นี่แล้วมีคำพูดที่ผู้สื่อข่าวพยายามถามว่ามีการตั้งข้อสังเกตว่าเกิดเหตุช่วงปลายรัฐบาลเพื่อบั่นทอนเสถียรภาพพลเอกณรงค์พันธ์ก็บอกว่าก็เกิดทุกช่วงอยู่แล้วเพียงแต่อยู่ที่ว่าจังหวะการก่อเหตุถามย้ำว่าเกิดเหตุกว่า17จุดเนี่ยผบ.ทบ.ว่ายังไงก็บอกว่าอ๋อ17จุดเมื่อก่อนก็มีการก่อเหตุเยอะกว่านี้อีก
นะครับ
ก็ตอบในทำนองแบบนี้
ก็ตอนนี้เกิดน้อยแล้วนะ
อืม อืม
ร่มเย็นเป็นสุขแล้วนะทำใจสบายทำมาหากินไปพี่น้อง
อืม
ก็เลยเป็นการขวดคำพูดว่าอ้าวเมื่อก่อนเกิดเหตุเยอะกว่านี้เองเดี๋ยวนี้เกิดน้อยลงแล้วไม่ต้องดูแลความปลอดภัยภายใต้พรกฉุกเฉินหรือว่าอะไรอย่างไรหรือสำหรับคำพูดของผบ.ทบ.นะคะ
อืม อืม
แล้วก็มีการรายงานเรื่องงบดับไฟใต้ปี66ก็หดลง นะคะ55หน่วยงานขอแค่ 9.8 พันล้านน้อยกว่า3ปีหลังที่ขอปีละมากกว่าหมื่นล้าน
เดี๋ยวนะแต่เอาเข้าจริงแล้วเนี่ยในทางวิชาการเนี่ย
อันนี้ก็สะท้อน
เขาก็มีการพูดคุยกันว่ามันมีอีกหลายวิธีที่คุณสามารถที่จะมา apply ใช้ในการแก้ปัญหาไฟใต้ได้โดยอาจจะต้องใช้งบประมาณน้อยกว่านี้เยอะมาก
อืม
เก็ตไหมคือคุณไม่ทดลองวิธีอื่นๆเลยและวิธีการที่ใช้อยู่มันก็ไม่ได้ทำให้สถานการณ์อะไรมันดีขึ้นเท่าไหร่ คือถึงเวลาหรือยังที่แบบจะลากกันไปแบบนี้
อืม
ใช่ไหมลองน่าใช้วิธีการอื่นๆใช้วิธีการใหม่ๆในการเข้ามาเพื่อที่จะ ก็เรียกว่า จำกัดไอ้ความรุนแรงตรงนี้หรือถ้าให้เป็นไปได้เนี่ย
อืม
นำมาสู่ข้อตกลงอะไรบางอย่างให้มัน
อืม
ชัดเจนไปเลยเนี่ยน่าจะเป็นประโยชน์กว่า
ไม่อย่างนั้นมันก็จะกลายเป็นพอเกิดเหตุขึ้นก็จะพูดได้แบบนี้
ก็เป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆได้งบประมาณกันไปเรื่อยๆใช่ไหมหล่อเลี้ยงความขัดแย้งหรือเปล่านี่ก็เป็นคำถามที่คนกลุ่มหนึ่งเขาก็ตั้งคำถามกัน
ใช่ ไม่ได้แก้ไข
ใช่ไหมฮะ
แล้วก็มีพรกเรื่องความมั่นคงที่รัฐบาลนี้ให้ความสำคัญก็จะดำเนินการกันไปยังไง
นะฮะในหลายประเทศอื่นๆเนี่ยเขาใช้วิธีการในการเจรจาแบบเอาจริงเอาจังเนี่ยอย่างเช่นในทางตอนใต้ของฟิลิปปินส์ใช่ไหมพวกโมโรต่างๆในอินโดนีเซียเขาก็ยังนำมาสู่ข้อตกลงได้เลย
อืม
ทำไมเราเรียนรู้จากสิ่งเหล่านี้ไม่ได้จะคิดอย่างเดียวประเทศชาติ แบ่งแยกไม่ได้เราไม่เจรจากับผู้ก่อการร้ายอะไรอย่างเงี้ยคือจะพูดวนไปอย่างเงี้ยแต่ปัญหาไม่ได้แก้เนี่ย
ค่ะ ก็อยู่กับประเทศไปอย่างนี้นะคะ